หวยวันนี้
ครับสวัสดีครับหมูตกครกครับผมพ่อหมูตกครกพ่อหมูไปรักหลังโซฟามาแล้วครับผมพ่อหมูเฮ็ดคำนวณออกมา ใหม่เรียบร้อยครับ ก็ ใหม่อยู่แต่ว่าเป็นตัวเก่าครับผมเนาะเดี๋ยวพ่อหมูเสียให้เบิ่ง
อิหยังคือหลายคักแต่ว่าแม่นแผนที่ประเทศไทย
เอาเฮ็ดชั่วโมงหนึ่งครับเพื่อท่านผู้ชมเลย
ปัดโธ่ ปัดโธ่
พ่อหมูใส่แว่นได้อมื้อนี้เด้อ
ตาย
อาจสิเป็นผู้เฒ่าแต่ว่า
โอ้ยรอแล้วรอแล้ว
จิตใจยังหนุ่มอยู่เอาเดี๋ยวพ่อหมูสิเข้ากระดานเนาะครับเนาะเบิ่งกระดานให้แม่หมูบรรยายไปในตัวพ่อหมูก็สิเฮ็ดไปกระดานเนาะเดี๋ยวพ่อหมูขอซอกแป๊บนึงเนาะว่าไปยืมคุณครูมาพวกซอกนี่เนาะครับเนาะ
โอ้ย ตาย กระดานดำค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เนาะ
เตรียมพร้อม
ครับ ที่พ่อหมูเฮ็ดไว้เนาะมันก็หลายโตแต่ว่าเนี่ย
หลายอยู่ค่ะ
คือมื้อนี้ถือว่าสรุปไปเลยเนาะครับเพราะว่าถ้าถ้าฝันดีอีหลีก็สิเป็นวันที่หนึ่งยามมื้อเช้าสิตะเช้าเลยถ้ามื้อนี้ขอสรุปหวยทุกโตเลยครับที่เป็นของพ่อหมูสิบ่ขอสรุปของผู้อื่นเพราะว่าสิเน้นแต่ของพ่อหมูเนาะของพ่อหมูนะครับเนาะสิมีอยู่สามส่วน
โอ้ย ตาย
ของพ่อหมู
สอบครูก็บ่ผ่าน สอบทหารก็บ่ติด
ครับ
สอบตำรวจก็บ่ได้
อยากเป็นคู่ละถึงได้จับซอกกับเอ่อกระดาษนี่นี่
เอ้า
สิบ่ว่าล่างกับบนนะครับเนาะเดี๋ยวสิเป็นลูกศรบอกอย่างนึงเพราะว่ามี
กฎกติกามารยาทใหม่ค่ะ
ท่านผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าอย่าเฮ็ดให้ล่างให้บนว่าซั่นผมก็นี่เนาะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็หลายๆท่านนะคะ ให้คำแนะนำพ่อหมูกับแม่หมูมานะคะ
อืม พ่อหมูก็เลยเฮ็ดลูกศรว่า ตัวเทิง ตัวนี้อันนี้อาจสิเป็น ยุงเทิงอาจสิเป็นข้างล่างสินะครับเนาะเอาตามพ่อหมูว่าเนาะครับผม เนาะเป็นตัวนี้ บอกง่ายๆตัวนี้ละ <laughs> เอามันยากหลายเออเนาะ
อืม คุณผู้ชมเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก
คือ เลขสูตรพ่อหมูเนาะก็คำนวณมากกันน่าสิเป็นตัวเก่าครับขอสรุปไอ้เลขคำนวณของพ่อหมูเลยก่อนเนาะ คำนวณของพ่อหมูเนาะถ้า วิ่งเนาะ วิ่งเจ็ดครับผมวิ่งเจ็ดนี่เต็มที่ได้เลยครับผมถ้าลอง อันนี้เด่นเนาะ เด่นเจ็ด ลองสองครับผม เด่นเจ็ดลองสอง พ่อหมูสิเป็นแนวทางนะครับงวดนี้สิบอกทั้งสามตัวเลยว่าสามตัวมัน ควบนาสิเป็นมาแบบใดคือพ่อหมูสิสรุปให้คือ ครับเด่นเจ็ดลองสองควบนาสิเป็นคือ ตัวนี้ครับผมเจ็ดสอง เจ็ดสามตัวเดิมครับ แปดสองครับผมแปดสอง คือ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยครับผม หลักหน่วย อันนี้หลักสิบนะครับเนาะ สิบอันนี้หน่วย หลักหน่วย ถ้าหลักร้อยนะครับผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าหลักร้อยจะมาแบบใดครับผม หลักร้อย หลักร้อยนะครับเนาะจะฟังคำบรรยายเอาเนาะอาจจะเขียนบ่ชัดหลักร้อยผมให้ตีได้เลยครับผม เอาตัวนี้ใส่ได้ครับหลักร้อยหรือหมุนสามตัวก็ได้ แต่ก็บ่ได้ว่าให้เล่นหลายตัวผมสิสรุปให้เบิ่งว่า ค่าสิเล่น เน้นๆสิเล่นตัวใดบนเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าสิเล่นเน้นๆตัวใดครับถ้าเล่นสามตัวได้คือเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม เก้าแปดสองครับผม ของบนเนาะตัวนี้ครับเป็นบนถ้าล่างเนาะเดี๋ยวเขาสิว่าเฮ็ดกัน วิ่งสี่ครับ เด่นสี่ครับผมเป็นเด่นสี่ รองหก เด่นสี่รองหกครับล่างเนาะล่างมาก็คือผมเพชรคำนวณมาเนาะครับกากบาทคือของของมันตายอยู่แล้วนะ คือ เด่นสี่รองหกก็สิมีเฮ็ดให้เต็มที่ครับได้แค่นี้ สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดเอ้ย
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับผม คือเลขของพ่อหมูนะเลขคำนวณครับสูตรคำนวณ สูตรคำนวณนะครับเด้อสูตรคำนวณของพ่อหมูตัวนี้คือเฮ็ดให้เบิ่งบาทที่นี่ ไอ้ช่องที่เฮ็ดไว้นี่สองช่องนี่เนาะสองช่องนี่ก็คือสิให้เน้น ล่างกับบนสิเล่นตัวใดเดี๋ยวมาฟังครับล่างกับบนสิเล่นตัวใดคือ สามตัวผมให้เอาเก้าใส่ได้เลยครับผมเอาเก้าใส่ได้ เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม เก้าแปดสอง
คือบ่เขียนใส่กระดานให้คุณผู้ชมบ่มีบ่มีหม้องเขียนบ่
เลข พ่อหมูคำนวณ ครับผม มีมีเดี๋ยวสิเฮ็ดให้อยู่อันนี้เพิ่นเบิ่งก่อนครับผมเดี๋ยวให้แม่หมูเป็นแอดมินบอกอีกทีนึงครับเนาะ
โอ้ยแม่หมูก็เมื่อยล้าจากการทำงานค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็มีกำลังใจญ้อนคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์เข้ามาหลายแรงค่ะมื้อนี้คอมเมนต์บอกว่าอยากให้พ่อหมูสรุปหวยมื้อนี้เอ้าที่แรกแม่หมูว่าสิพักผ่อนแล้วล่ะ
มันสิมีเลขเด็ดกว่านี้ครับผม
จัดให้ซะเลย
นะเลขเด็ดคือ อันนี้เนาะ ครับผม เดี๋ยวพ่อหมูสีเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาค่ะคุณผู้ชม
ของพี่สาว ที่ถ้าใครได้ชมคลิปไปเนาะเพิ่นสิมาให้ห้าหก ห้าสามครับ
ยังเป็นตัวเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังตัวเดิมแต่ว่ายังบ่เคยเห็นเลขเจ้าที่มันบ่ครับผมที่ผมขอไหว้ขอเพิ่น ตัวนี้ผมจะเปิดเผยนี่ผมว่าผมมีที่เด็ดลาพ่อหมูกับบ่แม่นว่าธรรมดาผมมักตัวนี้แฮง เลขตัวนี้ครับผมแล้วผมสิตัดเลขให้เบิ่งสิตัดออกให้เบิ่งว่าพ่อหมูสิเล่นตัวใดเนาะ ของเจ้าที่เพิ่นเนาะครับสาธุคนลูกเว้าไปแล้วก็ได้เนาะ ครับ เลขเจ้าที่มันให้เต็มๆเลย อ่า ตัวนี้มาที่หลังครับแต่มาหลายมือแล้วพ่อหมูว่าจะเปิดเผย ครับ
ค่ะ ใครที่รอเลขเจ้าที่
ถ้าพ่อหมูก็มาคือกัน บ้านที่นี่ เลขตัวนี้มันก็อยู่ในสมองพ่อหมูอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่คือ เด่นละครับ บาทที่นี่พ่อหมูสิแยกเลขออกมาเนาะ พ่อหมูเขาบ่ได้ว่าเลขพี่สาวอันบ่ได้ลบหลู่เพิ่นเนาะท้ายพ่อพ่อพ่อหมูเล่นพ่อหมูก็บ่เล่นครับตัวนี้แต่ว่าท่านผู้ชมเล่นได้เลยแต่ว่าพ่อหมูบ่มักเนาะพ่อหมูก็สิ ตัดทิ่มครับตัวนี้
ตัดทิ้งนะคะคุณผู้ชม
ตัวนี้ก็ตัดทิ่มของพ่อหมูก็ตัดทิ่มครับผม
ตัดหก ตัดสามนะคะ
ถ้าพูด
ไม่ใช่ตัดทั้งหมดนะคะ
ครับตัดสามออกไปเลยครับผมนี่ คือตัดจุดนี้ออกไปเนี่ย
พ่อหมูทำไมไม่กากบาท เอ่อ ทับตัวที่ตัดออกล่ะ จะไปกากบาทข้างล่างให้คุณผู้ชมงงทำไม
ครับ แป๊บเดียวนะครับเนี่ย
เอาใหม่นะคะ
ห้าหก ห้าสาม ตัวนี้พ่อหมูสิตัดออกไปเลยครับผมแต่ว่า เอา ตามที่พ่อพ่อหมูเห็นเนาะถ้าเสเล่นตัวนี้เนาะ ผู้มักก็ถือว่าเล่นได้นะครับเพราะพ่อหมูก็ไม่ได้การันตีว่าสิออกบ่อาจสิออกตัวนี้แต่ว่าพ่อหมูตัดเลย ครับตัวนี้ตัด
อ้าว ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งเยอะทำไมไม่บอกกัน
ซื้อไว้เยอะครับแม่หมูมักครับตัวนี้แม่หมูเอาข้อเป็นประกันแล้วแต่ว่าพ่อหมูไม่ได้เอาข้อเป็นประกัน
ไม่ไม่ไม่
แม่หมูมักหาสามครับความนาสิเป็นกนาสิมาตาในเลขสูตรพ่อหมูอืมแม่หมูเอาข้อเป็นประกันแล้วเด้อหาสาม
ก็
ซื้อไปสิบยี่สิบใบอ่า
แม่หมูไม่ค่อยเชื่อ อ่าสามีตัวเองเท่าไหร่นะคะ
อ่า
ส่วนมากแม่หมูจะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือตัวนี้ ความนาสิเป็น กะมายากครับคือ กะมาได้แต่ว่าพ่อหมูสิสรุปหวยครับสิสรุปหวยห้าสามนี่
อือหือ
ก็เล่นได้ครับแต่ว่า ในความ เชื่อของพ่อหมูเลขพี่สาวทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายเหมือนครับห้าสาม ห้าสามห้าสามห้าสามสี่เทียครับในอันนั้นถ้าพ่อหมูตัดห้าสาม ครับให้แม่หมูเล่นไปเพราะว่าอาจจะเป็นดวงของแม่หมูถ้าออกมาตัวนี้ อ่า พ่อหมูสิว่าให้ท่านผู้ชมเน้นตัวนี้ครับผมพอสรุปหวยเนาะก็หวยเท่าของ ให้เล่นตัวนี้ครับผม ถ้าเล่นล่าง เราทิ้งห้าสามไปได้เลยครับผม มาครับ ความน่าสิเป็น ครับ
ความน่าจะเป็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือห้าสามก็น่าจะมาแต่สูตรของพ่อหมูมันน่าจะเป็นสองตัวนี้ ล่างครับ
โดยความ
ที่เฮ็ดช่องว่างไว้นี่ครับ
โดยความชอบส่วนตัวของพ่อหมูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมความชอบส่วนตัวครับ
คือเราไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเรารู้เราจะเลิกขายส้มตำทันทีค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่นี่เป็นเพียงแนวทางเข้าใจ
ครับผม ครับผม แนวทางครับผม
เข้าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือสรุปหวยว่าให้ครับล่างสิเป็นตัวนี้เนาะล่างคือ สองตัวนี้ครับที่พ่อหมูที่เฮ็ดได้ห้าสามบ่ได้ว่าสิบ่มาครับ ถ้าเขาแนวทางของเลขพี่สาวนะครับเนาะที่เพิ่นผู้เสียไป เพิ่นให้ตัวนี้มาพ่อหมู
อาจจะเป็นท้ายสามตัว
ครับ
เอ่อหรือเปล่าก็เนาะเอาเป็น
อืมครับ ถ้าพ่อหมู เลขคำนวณพ่อหมูสิเป็นแบบนี้ครับผมถ้าพ่อหมูก็ยังเรียนตัวนี้ บาทที่นี่อันนี้เฮ็ดล่างให้แล้วครับผมมาเบิ่งบน ครับสิสรุปบนให้ บนที่พ่อหมูเฮ็ดให้เนาะครับเนาะมันสิมีเก้าเป็นหลักร้อย เก้าเป็นหลักร้อย เฮาสิเล่นได้ตัวใด คือตัวนี้ตัดทิ้งเลยครับถ้าเป็นพ่อหมูนะ พ่อหมูสิเล่นสองตัวเพียวๆ
แล้วพ่อหมูจะเอามาทำไมถ้าไม่ให้เล่น
ก็คือไผมักก็เล่นได้ ถ้าสำหรับส่วนของพ่อหมูนี่เดี๋ยวพ่อหมูสิสรุปช่วงท้ายอีกทีนึงอันสำหรับแนวทางของพ่อหมูเนาะพ่อหมูสิเล่นตัวนี้ ครับผม พ่อหมูสิเล่น เก้า เจ็ดสอง เก้าแปดสอง ครับ สำหรับบทเนาะครับ สิเล่น บาทนี้พ่อหมูสิสรุปออกมาให้เนาะพ่อหมูสิสรุปออกมาให้คือ
บอก
อ่ะอันนี้เบิ้งเบิ้งแล้วเนาะครับเนาะพ่อหมูสิสรุปแล้วบาทนี้
ค่ะใครตามไม่ทันย้อนดูได้นะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ พ่อหมูสิสรุปหวยสั้นๆบาทนี้
ยืดเยื้อก็กลัวคุณผู้ชมรำคาญนะคะอ่าตัดรวบรัดตัดตอนเลยพ่อ
ครับย่านรำคาญครับผม ครับ อันนี้เนาะ ครับผม ห้าบนเนาะผมสรุปให้เลยคือเก้า ตัวนี้น่าจะเป็น เจ็ดสอง แปดสองครับ ตัวนี้เล่นได้เลย สี่สาม ผมดูให้ด้วยตัวนี้เนาะ สี่เจ็ด ครับผม ถ้าของเจ้าที่เนาะครับเล่นได้เลยคือเล่นเลขหนึ่งสองสามสี่ตัวก็คือล่างบนคือเก่าแล้วครับผม ตัวนี้เนาะ สามสองแปด อันนี้สิเขาใส่กับล่างได้เลยของพี่สาวก็สิคือ ห้าสามคือเก่าครับผม เนาะ ลักษณะนี้ครับผม เลขหกตัวคือเอาครับ เล่นได้เลย เลขหกตัว
ค่ะ คุณผู้ชมคะใคร ยังสงสัยหรืออะไรยังไงความไม่ชัดเจนของพ่อหมูนะคะ คุณผู้ชมคะคอมเมนต์มาได้ค่ะ แม่หมูมีเวลาอ่านนะคะพรุ่งนี้แม่หมูหยุดนะคะ คุณผู้ชมคะ ทำเพื่อคุณผู้ชม
คือสรุปสรุปให้เหลือหกตัวครับผมคือเน้นแล้ว
ทันไหมคะ ไม่ทันย้อนดูนะคะ
ครับ บน วิ่งเจ็ดเลยครับผมถ้าคนรัก เจ็ดศูนย์ ถึงเจ็ดเก้าได้ครับผม
รูดเลยเหรอคะ
ครับคือเฮ็ดให้แล้วถ้าพ่อหมูให้เล่นแค่ ห้าบนเนาะ เก้าเจ็ดสอง ก็เดินเจ็ดครับเดินเจ็ดเหมือนเดิม อันนี้ เก้าแปดสองครับก็เดินเจ็ดที่เก่าครับผม อันนี้คือสรุปให้แล้ว อันนี้ล่าง ล่างครับผม สี่สาม สี่เจ็ดครับผม คือเลขสิมีซ้ำนี่ครับ คือสรุปให้แล้วเนาะเลขมีซ้ำนี่ท้ายเล่นเต็มๆเลยเนาะ อ่ะต้องย้อนเบิ่งเนาะถ้าเล่นเต็มๆพ่อหมูให้เล่นซ้ำนี่ครับผมถ้าบนเนาะ เจ็ดสอง แปดสอง สี่สาม
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด มันสิเลขหกตัวคือเก่าครับถ้าล่างเด่นหาสามของพี่สาว ถ้าสามตัวเลยอันนี้ของเจ้าที่เพิ่นเนาะ เอ
แปด
สามแปดสอง
สามแปดสอง
เฮ้ยแม่นบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่แปดแปดสามแปดสองสาม
สามสองแปดสามสองแปด
แปดสองสาม
ครับผม
เหรอ
สามสองแปด
แต่วันนั้นเห็น
อันนี้เจ้าที่นะครับเนาะเจ้าที่เคยเรียนซ้ำนี่ครับผม เจ้าที่
เฮ้ยพ่อ
อันนี้พี่สาวเคยเรียน
เจ้าที่เรียงผิดหรือเปล่า ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดอันนี้ผมสรุปมาแล้วครับนะสรุปให้เล่นแค่นี้เลยครับผมนี่ล่ะสรุปออกมาแล้ว เอาเก้าใส่ได้เลยตัวนี้ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะเป็นยังไงกันบ้างคะพ่อหมูก็มาสรุปให้แล้วนะคะใครไม่ทันหรืออะไรยังไงนะคะย้อนดูได้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าใครดูแล้วเข้าใจแล้วอย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะคุณผู้ชมคะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเพื่อพรุ่งนี้นะคะบอกเลยว่าแม่หมูหยุดนะคะ คลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆยังไงพรุ่งนี้มีแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้ไม่ดูพ่อไม่ดูไม่ดูเวียนหัวเดี๋ยวคุณผู้ชมเวียนหัวไม่ยืดเยื้อนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวตัดตอนรวบรัดตัดตอนให้เลยคุณผู้ชมน่าจะง่วงนอนดึกแล้วเดี๋ยวแม่จะไปเปียร์แชร์
คือพ่อหมูเล่นตัวนี้ครับมา
ค่ะ
คนที่เดินเจ็ดก็เดินได้เลยครับเจ็ด เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้าคนที่เดินสี่ก็สี่ศูนย์ถึงสี่เก้าได้ครับผม ครับถ้าสอบสอบสี่ก็ได้สอบเจ็ดครับ เดินได้เลยครับผม อันนี้เจ้าที่อันนี้พี่สาวถ้าเรียกพ่อหมูเห็นออกมาเห็นเล่นหนังสือครับผม
ประมาณ อันนี้อ่าคนละคนคนละส่วนนะคะ
ครับ
ก็จะแยกออกมาเป็น
ครับ
ของพ่อหมูเป็นสูตรคำนวณนะคะ ข้างบน
ของพ่อหมูจะเป็นเจ็ดสองแปดสองหรือเก้าถ้าเล่นสามตัวเนาะบนจะเป็นเก้าเจ็ดสองเก้าแปดสองข้างล่างจะเป็นสี่สามสี่เจ็ดพ่อหมูคือคัดตัวที่ออกคัดตัวมาให้นะครับผมว่าให้เล่นแบบเน้นๆพ่อหมูมักแบบนี้ถ้าไผมักมักแนวอื่นก็เอาเจ็ดไปใส่เน้นเจ็ดเจ็ดได้ก็ได้คือมักล่างเอาสี่ไปใส่ตัวใดก็ได้แต่ว่าเลขเจ้าที่เพิ่นให้มาผมก็อันนี้มักแห้งให้กันครับ มักแห้งเลยครับ
ถามแม่หมูนะคะ คือในสิ่งที่แม่หมูเห็นนะคะ แม่หมูจะบอกว่า เลขเจ้าที่ที่แม่หมูเห็นคือจะเป็นแปดสองแล้วก็สามนะคะ แต่อันนี้คือในความที่ว่าพ่อหมูชอบสองแล้วก็แปดแปดแล้วก็สองคือพ่อหมูก็จะมาสลับให้ดูนะคะ อันนี้อันนี้ในส่วนของพ่อหมูชอบแปดสองสามพ่อที่แม่เห็นนะวันนั้นนะจ้ะ
เห็นคนละแบบน่าจะสลับกันแปดสองสามกับสามสองแปดนี่นะครับเจ้าที่
แปดสองสามสิพ่อ
เดินได้เลยครับตัวนี้พ่อหมูก็มั่นใจตัวนี้เหมือนกันเพราะว่ามันเข้ากับตัวนี้ <coughs> รับเดินได้เลย
ค่ะคุณผู้ชมคะตามนี้นะคะ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมขอมาแม่หมูจัดให้ทันทีทันใด ถามว่าเหนื่อยไหมกับการทำงานเหนื่อยนะคะ แต่กำลังใจคือคุณผู้ชมค่ะ คือคุณผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อหมูกับแม่หมูนะคะ ถ้าไม่มีคุณผู้ชมเราก็ไม่มีวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะยังไงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณผู้ชมคะพ่อหมูกับแม่หมูได้ทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณผู้ชมฝันดีฝันได้สามตัวแดงๆนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วก็ได้เงินจากการเสี่ยงโชคทุกคนทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้พ่อหมูกับแม่หมูขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ค่ะ คุณพ่อคุณพ่อหมูค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ร่ำร่ำรวยๆครับผมร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับเนาะพ่อหมูก็มีของมาฝากซ้ำนี่นะครับสรุปออกมาให้เต็มที่คือพ่อหมูเฮ็ดแนวทางออกมาแล้วครับว่าความน่าสิเป็นซ้ำนี้ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีและโชคๆหมานทุกคนสาธุครับผม
สาธุค่ะ สาธุ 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 ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ